เขาใส่เข้าไปแล้ว มึงจะหาอะไรมา ช่วงล่างเขาใหม่ไม่มีสนิมอ่ะ
มึงก็ลองใส่เกียร์คาไว้
ทำอะไรไม่เสร็จจักที โหลื้อ
งงงงตกใจเหรอ ฮะ
ถอดอะไรนักหนาล่ะ
งงไม่แน่ไม่มั่นใจหรอกว่าลูกจะทำได้ ฮะ
ใครจะไปรู้แล้วว่าลูกฉันจะเก่งขนาดนี้
สนิมรับไม่ได้ดูดิ
อืม
เหมือนยังกับไปถูกไปแช่น้ำเค็มมาแล้วก็เอาขึ้นมาใช้อ่ะ
มันก็คงจะอย่างนั้นเนี่ย รถก็คงจะใช้ลงทะเล
ดูในคลิปอ่ะโอ้โหรถคนอื่นอ่ะก็ถอดก็ถอดกันอ่ะน็อตเนิร์ดอะไรอะไรเขาเลี่ยมแพทเลย
นี่คือถอดออกหมดเลยแล้วขัดสนิม
ใช่แล้วก็
แล้วก็พ่นสีเคลือบ
ตอนเนี้ยเดิมๆอ่ะหน้ารถมันต่ำ ถ้าจะเปลี่ยนล้ออ่ะมันจะต้อง ยกสูงขึ้นอีกสองเมตรครึ่ง
อือหือ
ต้องถอดโช้คออก
อือหือ
เสร็จปุ๊บแล้วค่อย เปลี่ยนยางเอาล้อใหม่ใส่ทีหลังแต่จะต้องทำสีทุกอย่างเนี่ยขัดสนิมออกให้หมดเลยเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นมันก็ เป็นสนิมอีกอะ
แล้วใครจะเป็นคนถอดโช้คล่ะ
นี่ไงถอดแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะถอดไม่ได้นะให้ฮาร์ดไปซื้ออยู่
กำลังถอดอยู่
ซื้อใหม่เอ้ใส่ใหม่อะ เนี่ยตัวเนี้ย เป็นสนิม
คือน็อต
น็อตมันเป็นสนิมแล้ว ตัวนี้น่าจะเป็นกันโคลง
อ๋อ มันเป็นสนิมแล้วถอดไม่ออก
ใช่
ฉีดไอ้ตัวนั้นแล้วก็ไม่ออก
โ
ฉีดทั้งคืนแล้วก็ไม่ออก
ใช่ อันนี้มันเป็นบอลจอย เวลาเราขันน็อตตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บ ถ้ามันหลวมออกมาปุ๊บ ทีนี้ไอเนี้ยตรงเป็นมันบอลจอยใช่ไหมเราเอาแจกิฟหนีบนี่ก็ไม่ได้เพราะว่าบอลจอยเนี่ยมันหมุนได้ เราจะต้องมีตัวเล็กเนี่ยล็อกข้างบนเนี่ย <coughs> แล้วทีเนี้ยมันฟิตมันแน่นเอ็มก็เลยขัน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  ขันจนไอหัวตัวเล็กเนี่ยมันรูดอ่ะ
อืม
เนี่ยดูดิเป็นสนิมแน่นไปหมดเลยอันนี้เป็นน็อตทับน็อตอเมริกันเบอร์ห้าทับสิบหก เนี่ยต้องล็อกไว้อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ เอาออก เดี๋ยวแล้วต่อกัน ขยับ
โอ้
ครั้งนี้น่าจะง่าย
กี่วันถึงจะเสร็จเนี่ย ขัดทำไปเรื่อยๆ
อยากจะให้มันเสร็จอาทิตย์นี้จะได้หล่อๆสักทีนึงรถ
อือหือ
อืม สุดๆนะครับ ดูที่ อันนี้ล้อหน้านะครับล้อหน้าฝั่งซ้าย ดูที่จานนะครับผ้าเบรก ผ้าเบรกกินไม่เต็ม นะจากที่ผมศึกษามาก็คือ ช่างเจียจานไม่เรียบช่างเจียจานไม่ตรงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วร้อยแปดพันเก้า สรุปแล้วที่ผมศึกษามาคือ พิน คาลิเปอร์ มันต้องลื่นเสมอนะตัวบนลื่นนะ อยู่ตัวล่าง เรียบร้อย แข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลย พินตัวเนี้ยจะมีหน้าที่ส่งคาลิเปอร์ให้ขยับได้ทีนี้พินตัวนี้ตาย เท่ากับว่าผ้าเบรกเนี่ยไอ้ปั๊มคาลิเปอร์เนี่ยมันดัน มันดันมันก็ดันข้างเดียวแต่ไอเนี่ย มันไม่ขยับ เนี่ยพินคาลิเปอร์เนี่ยดังนั้นพินคาลิเปอร์เนี่ยตรงนี้ต้องสะอาด นั่นหมายถึงว่าเนี่ยทำไมผ้าเบรกผมเป็นอย่างนี้เนี่ย ตรวจสอบรถคุณเองด้วยนะครับว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าอย่าหลงกลช่าง อันนี้ไม่ก็ไม่ได้ดราม่านะ แต่แต่ก็ เนี่ยถ้าผ้าเบรกเป็นอย่างนี้ก็คือแสดงว่าไม่จานไม่ได้โคตรหรืออะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเกี่ยวกับที่ อ่า ภาษาอังกฤษเรียกพินอ่ะอันนี้เรียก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 เสาแล้วกันเอาเสาคาลิเปอร์เนี่ยมันต้องขยับได้เนี่ย ยางตัวเนี้ยมันไม่กี่บาทเราต้องเปลี่ยน แล้วก็จาระบีข้างในเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เองแต่ทีนี้มันจะไปโดนช่าง อย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้ก็ ตอนนั้น จะมาคืบหน้าล้อหลังล้อหลังผมถอดไปแล้วไม่ได้ถ่ายคลิป ล้อหลังรู้สึกว่าโอเคแต่ตอนเนี้ย เบรกตีนรู้สึกว่าจะตื้นไปหน่อยผมจะต้องปรับให้มันแน่นขึ้นนิดนึง ล้อหลังแต่นี่เหลือล้อหน้าแล้วผมจะยกสูง หนุน spacer เข้าไปตรงนี้สองนิ้ว เอาละที่คล่องใจก็หายคล่องใจละ พินตายหนึ่งข้างแล้วดูล้อผม โอ้โหอย่างก็วิ่งในทะเล เอาละแค่นี้นะครับ
อันนี้อะไรพ่นกันสนิม
การสนิมพ่นไปแล้ว อันนี้พ่นดำด้าน สีโครงรถ
เคลือบอีกทีหนึ่ง
ใช่
ผู้ช่วย
Fucking now
นี่นี่แล้วก็หล่นลงหล่นลงเพราะว่าโช้คอ่ะ มึงไปดูข้างนู้นนู่น ช่วงล่างเขาใหม่ไม่มีสนิมอ่ะ
มึงก็ลองใส่เกียร์คาไว้
ใส่เกียร์ช้าไม่ไปเกี่ยวอะไรข้างหน้าวะ
จะรถมึงขับสี่
จะได้ไม่หมุนไง
ลองดู แต่ปกติอะปกติกูซ่อมอะกูก็อัดไป
แล้วสตาร์ทได้เหรอ
ปากปาก
แล้วสตาร์ทได้เหรอ หรือว่าจะใช้อิมแพคเล็กของเรา โอ้แอะพอ
แต่น็อตมันใหญ่ไหมล่ะ
น็อตเบอร์สิบสาม
น็อตน็อตนิดเดียว
ก็ใส่เข้าไปแล้ว มึงจะหาอะไรมา เหมือนตอนถอดเบรกถอดเหี้ยอะไรได้อยู่
เก่งจัด ตัดอะไรอ่ะ
นะ
ตัดอะไร
ตัดพลาสติกออก มัน
พลาสติกมันยาวไป
มันไม่มีผลต่อการใช้งานเพราะว่า
อ่า
ล้อไอ้มัน เอาแบบกว้างมาไง
อืม
ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องตัดอ่ะ
อืม
เพราะมันกว้างขึ้นแล้วเวลาสวิงอ่ะ
แต่ ตัดไปแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไร
ใช่
ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร
ใช่ แล้วก็จะตัดเหล็กตรงข้างหน้านี้ออก เหล็กตรงข้างหน้าเนี้ย
อืม
มันมีหน้าที่ support bumper กันชนตัวนี้
อืม
เวลาเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปอ่ะ มุมล้อมาติดตรงนี้นิดนึง
อืม
ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานเพราะมันเป็นแค่ support bumper ตัดออกนิดนึง
อืม
แล้วก็เล็มยางออกนิดนึง
ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่
อันนี้ก็คือสนิมเรียบร้อยแล้วพ่นเพิ่นอะไร แหลมเลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สวยเลย อืม อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนล้อใหม่ สั่งล้อมาอย่างหนาเลย รอจัด
รอจัด
รอจัด จัดเองนะเพื่อนๆ ลูกเขาซื้อล้อมานะคะพี่เอ็มซื้อล้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนเอง นะซึ่งล้อมันหนาเนอะเขาก็จะต้องมาตัดแต่ง ตัดแต่งเขาเรียกอะไรนะในซุ้มเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นตัว support bumper
อืม
bumper
แล้วล้อมันติดเวลาเลี้ยว
ใช่ เพราะว่าล้อเดิมมันกว้าง กว้างเก้ากว้างแปดนิ้ว
อืม
ล้อใหม่กว้างสิบสองนิ้ว
โห
ทีนี้สิบสองนิ้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
สี่นิ้ว
เวลาเราเลี้ยวก็กวาดเข้าไปอย่างเงี้ยปั๊บ
เวลาเลี้ยงชน
มันติด
อืม
ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องตัดอะเพราะว่าศึกษามาก่อนแล้วไง แต่มันตัดเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน
อืม อืม
เพราะว่า bumper เนี่ยมันยึดน็อตตรงนี้
อ๋อ มันยึดอยู่ข้างในตรงนั้นมันแค่ชายออกมาเฉยๆอืม
ใช่ ใช่ แค่ตรงมุมเนี่ยออกปุ๊บ
ปาดออก
มันก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ตรงยางบางโคลนมันจะมีบางโคลนอยู่ตรงนี้
อ่าบางโคนเป็นอะไรเป็นเป็นเหล็กเหรอ
ต้องเอาออก บางโคลนเป็นพลาสติกต้องเอาออกแล้วก็
เอาที่เอ็มเจียออกเนี่ยนะ
แล้วก็บางบางโคลนข้างในเนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ย ติดนิดนึง ก็เลยต้องเจียออก
คว้านมัน
ข้างหลังเนี่ยเจียออกนิดเดียว แต่ข้างหน้าต้องเจียออกเยอะหน่อย
อืม ทำเองทั้งหมด
สี่พันห้า <laughs> ไม่รวมค่าแรง <laughs>
แล้ววันนี้เบี้ยวงาน เพื่อ
ก็เดี๋ยวจะเอารถไปตั้งศูนย์ เพราะว่าที่
เพื่อจะให้รถให้เสร็จ
เมื่อวานที่ไปอ่ะ คุยกันแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตัดให้
อ่า
include หมดเลย
เออ
แล้วก็อ่าเซ็นเซอร์ tire ด้วย เซ็นเซอร์ยางด้วย
อ่า
ทีนี้ไปไปมาโทรมาอีก บอกว่าล้อคุณมันใหญ่เกินไป ฉันใส่ไม่ได้ อ้าว เองก็เลยบอกว่าก็ทีแรกคุยกันว่าคุณจะตัดให้ฉันไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วเวลากลับไปไปคุยกับเขาที่ที่ shop ไอคนที่รับปากไม่อยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอาล้อเดิมใส่ให้ แล้วคุณก็กลับมาตัดเองที่บ้านนะ แล้วก็เอาล้อใหม่ใส่มาในกระบะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตั้งศูนย์ทีหลัง
อืม <laughs> ก็เลยต้องหยุดงานทำเอง
สื่อสารก็ไม่รู้เรื่องรู้ว่ามันยังไงก็ไม่รู้เนาะ
อืม เขาไม่รู้ว่าตัดขนาดไหนอะไรยังไง
เขารู้เขาเป็นช่างก็ต้องรู้
มัน อืม
รถรุ่นเนี้ยมาตัดกันเยอะ
อืม เสร็จแล้วมันดีต่อใจ ทำงานเหนื่อยมานะ ก็ต้องมีของเล่นเนาะ อยากได้อะไรก็ได้ เอาที่เราชอบที่เราสบายใจทำแล้วมีความสุข
อยากได้อะไรก็ได้
นะลูกก็
อยากได้อะไรก็ได้แต่ขอให้ทำงาน
ล่อไปเท่าไหร่ลูก ล่อไปเท่าไหร่
ฮะ
เนี่ย เปลี่ยนล้อเนี่ย
จะบ่นไหม
จะไปบ่นทำไมละเงินเอ็มเนาะ เอ็มหาได้เนาะ
ล้อเอาเป็นดอลลาร์แล้วกันล้อพันห้าล้อพันห้าแล้วก็ เราถอดพวกช่วงล่าง บริเวณซุ้มล้อเนี่ยมันเป็นสนิมเก่ามากเลยแล้วก็เอามา ขัดสนิมพ่นสีเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนจานดิส มันเก่าจนดูไม่ได้เลย แล้วก็ ค่าช่าง ค่าช่างที่ใส่ล้อแล้วก็ซื้อยาง แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ อันนี้อีกเป็นเอ่อสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดกับพันห้าเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่พันสอง
สี่พันสองแล้วก็อะไหล่ยิบย่อยอีกที่เป็นพวก
ตีซะห้าพัน
เป็นพวกบอลจอยแล้วก็สี แล้วก็ เวลาเวลาทำรถอ่ะ ค่าบงค่าเบียร์อะไรอีกโหเยอะไปหมดเลย
อ๋อ อ๋อนี่แล้วนี่ยังไม่ได้รวมค่าแรงช่าง
<laughs>
คิดค่าเบียร์ช่างแต่ค่าแรงช่างยังไม่ได้คิด
ก็กลมๆเลยนะสี่พันสี่พันห้าไปปลายสี่พันไปปลาย เหรียญ สี่พันไปปลาย
เหรียญ
ทีเนี้ยเวลา
อืม
ศึกษามาก่อนแล้วไงพี่เห็นรถคันที่เขาวิ่งอยู่อะเป็นรุ่นเดียวกันแล้วชอบ
อืม
โอ้โหมันทำไมเหมือนรถถังจัง เนี่ยเดี๋ยวแม่ถ่ายดูรอบๆรถมันจะเหมือนรถถังเลยใหญ่มันจะคล้ายๆกับ
อืม
Ford Raptor
อืม
แต่ของเรามันไม่ใช่ Ford Raptor ของเรามันตัวโลถูกกว่าแต่เราจะมาแปลงทำให้มันคล้ายๆกับ Ford Raptor ที่ไทยก็มี
อืม
Ford Raptor
อืม
ราคามันจะสูง เราก็มาแต่งทีเนี้ย ศึกษามาแล้วเห็นว่าอุ้ยรถคันนี้มันสวยทำยังไง ก็ไปดู YouTube เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า ใช่ล้อกว้างสิบสองนิ้วขนาดยี่สิบนิ้ว ใส่ยางขนาดสามสิบสามนิ้ว หน้ากว้างยาง สิบสองจุดห้า นิ้ว อ่า
ต้องเจียออกต้องตัดนั่นตัดนี่
ใช่ทีเนี้ยเวลาวงสวิงใส่ใส่มันใส่ได้แต่ทีเนี้ยเวลาเราเลี้ยววงสวิงอ่ะมุมล้อเนี่ยมุมยางเนี่ยมันมาชนกับ
อืม ซุ้ม
บังโคลน
อืม
ชนกับอ่าเขาเรียกว่าอะไร support bumper ข้างหน้าที่เป็นเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กกล่องเนี่ยเราก็ตัดออกเล็มออกเพื่อที่แล้วก็ลองดูตัดเอง
ทำเอง
แล้วก็ลองวงอ่าหมุนพวงมาลัยดูว่ามันพ้นไหมแล้วก็ขย่มขย่ม
เสร็จสรรพเรียบร้อย
มันก็ มันก็จะยากตรงที่ว่านี่แหละเราต้องมาตัดเองนี่แหละ
อืม
เสร็จเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเหลือสนิมข้างล่างอีก
หมายถึงหมายถึงเรายังมีงานที่จะต้องทำ
เก็บสนิมข้างล่างนิดๆหน่อยๆทำไปเรื่อยๆหลักๆเลยเลยคือเสร็จแล้ว
อืม
เนี่ยอย่างอย่างสมมติไอ้ไอ้พักเท้าที่เหยียบขึ้นเนี่ย
ทีแรกนี่ข้างในนี่ดูไม่ได้เลยใช่ไหม เละเลยตอนนี้ก็
ใช่ใช่เอ็มถ่ายเอ็มถ่ายรูปไว้อยู่
อืม
เดี๋ยวจะเอานี่
ส่งรูปให้แม่
ใช่แล้วก็คลิปคลิปที่ว่าถอดจานดิสออกมาแล้ว ทำไมรถมันหนืดๆ turn เกียร์บ่อยจัง
อืม อืม
เบรกตีนนะเบรก emergency อ่ะ
อืม
ตัวก้ามปูอ่ะตัวที่ดีดเป็นอ่าเบรก emergency เป็นเบรก drum ใช่ไหมเบรกเบรก
อืม
drum ก็จะถีบออกตัวก้ามปูที่มันถีบเบรก drum ออกเนี่ย สนิม เกาะจนแข็งโป๊กเลยแล้วก็ต้องพ่นในไอยากัดสนิมไอ้น้ำยากัดสนิมอะข้ามคืน แล้วก็ อ่า วันรุ่งขึ้นมาทำความสะอาดแล้วก็ใส่ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ก็ดีขึ้น รถก็ลื่นขึ้น ไม่เคยถอดล้อมาก่อนไม่เคยถอดรถมาก่อนเลยแต่ทีนี้เรา
มาอยู่ที่นี่ก็ต้องทำ หาเรียนรู้ทาง YouTube เอา
เขามีมือมีตีนเหมือนเราเราก็ทำได้
อืม
แต่เราประสบการณ์อาจจะไม่เก่งเท่าเขา แล้วก็ลองทำดูก็อาจจะมีพวกน็อตบางตัวที่เราไม่เข้าใจขันแล้วก็หัวรูดนั่นก็เป็นประสบการณ์
เงาเลี่ยมเละเลไล สวยงาม
<laughs> ที่ไทยก็น่าจะมีคนทำแบบนี้แต่แต่ที่ไทยถ้าเกิดว่าล้อยื่นมากเกินไปขนาดนี้ตำรวจจับผิดกฎหมาย
อ้าวเหรอ
ถ้าถ้าขับถ้าขับไปเนี่ยเห็นตำรวจเห็นปุ๊บเรียกเลยได้แล้วได้แน่ๆแล้วคันเนี้ยเดี๋ยวค่อยหาอย่างอื่น แต่ที่นี่ไม่ว่าจะรถเสียงดังจะแต่งอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้ขับอยู่ในกฎหมาย
อืม
กฎหมายก็คือพวกความเร็วไม่สวิตวาส
รอ รอถึกบึกบึน
ติดมือพื้น ถูกใจ
ถูกใจ เสียเงินแล้วสบายใจ